คชาภา พาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภา พาไปมู
สนับสนุนโดยยาดมตราถ้วยทองชื่นชมความขยันในตัวคุณ
ไม่ได้เจิมแค่รถยนต์เจิมเครื่องบินด้วย
สักลายมือมาแล้วทำให้ชีวิตเขาแย่ลงเขาก็เลยมาหาหลวงพ่อมาให้หลวงพ่อช่วย
แล้วท่านก็พูดกับจุ๋มประโยคนึงว่าจากวันนี้ไปหนูจะรวย
มาหาหลวงพ่อก็จะมาขอความเมตตาในเรื่องของการแก้คุณไสย
แล้วแบบไหนฮะที่เรียกว่าอันนี้โดน
ไม่มีตาขาวตาดำไม่มีแวว
ครับแล้วเห็นล่าสุดพระอาจารย์เนี่ยได้แก้คุณไสยให้กับประชาชนด้วยใช่ไหมครับ ที่ตามข่าว
ก็ไม่มีอะไรหรอกนอกจากคุณมนต์ของพระพุทธเจ้าดีที่สุด อันนี้เขาเรียกว่าเหตุมันเกิดจากปฏิฆะ
คืออะไร
คืออะไร
ขัดข้องจิต
อ๋อก็คือความคิดของเราเอง
ใช่
จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยว
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอก
แก้คุณไสยเนี่ยครับคือเมื่อก่อนเนี่ยหลวงพ่อท่านเมตตาแก้ให้กับทุกคนหลวงพ่อท่านก็รักษาตามวิชาตามตำรับตำราที่ท่านเรียนมานะครับก็คือเป็นการให้ดื่มน้ำพระพุทธมนต์ไปสักพักหนึ่งเขาก็รู้สึกดีขึ้นจนทุกวันนี้เขาก็ยังมาทำบุญที่วัดสายไหมอยู่เรื่อย
ๆแล้วแบบไหนฮะที่เรียกว่าอันนี้โดน
ในขณะที่เรานั่งคุยกับเขาเขาจะนั่งก้ม
ครับ
เขาไม่สบ
เขาไม่สบตา
เขาไม่สบแต่เขามองขึ้นมาดูปุ๊บเนี่ยตาเขาแดง
นั่นคือสิ่งที่ท่านจะรู้เลยว่าเนี่ยแหละโดนแล้ว
ของจริง
ไม่มีตาขาว ตาดำไม่มีแวว
อย่างนั้นเลย
เราก็รู้แล้วว่าอ๋อแน่นอน
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วถ้าคิดว่าตัวเองกำลังจะโดนเรื่องพวกนี้ มันอาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่าคิดไปเอง คิดมากไปเอง
ส่วนมากจะอุปทานเยอะ
อุปทาน
ใช่
ซึ่งเอาจริงๆเราดูกันเราเชื่อว่าหลายๆท่านเล่นโซเชียลหรือทุกวันนี้คุณรู้สึกว่าเป็น ห้าจี
ครับ
แต่เป็น ห้าจี ที่ใกล้กับไสยศาสตร์มากกว่าเดิมนะอัฐิญาติพี่น้องที่เราไปไว้ตามวัดตามวา
ครับ
ทุกวันนี้ยังหายเลย
อืม
สิ่งเหล่านี้คืออะไรฮะท่าน
คือธุรกิจ
ทุกอย่างคือธุรกิจหมดเลย
คือธุรกิจ
โอ้
คือพวกที่ชอบมาเอาไอ้ของที่เป็นพวกโกศทองเหลืองก็เทกระดูกเขาทิ้ง
อืม
ก็เอาพวกนี้ไป
เพื่อที่จะเอาโกศไปขายชั่งกิโล
เป็นธุรกิจไปแล้ว
นี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะเตือนทุกๆคนเหมือนกัน
อย่าไปทำดีกว่านะ เพราะว่าเขาจะได้อยู่อย่างสงบสุขในเมื่อเรามาเอาเขาไปอย่างเงี้ยไม่ต้องอะไรหรอกกระดูกโยมพ่อตามมาเองยังหายเลย
ส่วนใหญ่แล้วพระอาจารย์ก็จะแนะนำแต่เรื่องที่ การทำดี แค่แบบเรื่องที่สบายอกสบายใจในการใช้ชีวิตต่อไป
อันไหนที่ไม่ผิดศีลธรรมเราทำแต่ถ้าอันไหนผิดศีลธรรมเราหลีกเลี่ยงซะ
พระอาจารย์ครับนอกจากตะกรุดลูกปืนที่นี่ยังเจิมรถได้ด้วยเป็นไงครับพระอาจารย์
อาตมาก็ไม่รู้นะ แต่ส่วนมากก็คือว่าเขาจะไม่ค่อยเจิมรถให้ใครหรอก
ครับ
แต่อาตมาเห็นว่าญาติโยมมาพึ่ง
ครับ
แล้วก็เจิมให้เขา
ครับ
ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมันเป็นวิถีชีวิตของชาวพุทธ
ครับ
ทำอะไรก็ต้องให้พระไปแตะนู่นแตะนู่นเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความสบายใจอะไรเดินทางอะไรเงี้ย
ครับ
มีครูบาอาจารย์คุ้มครองไปอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็นำมาให้เจิมกัน
แล้วการเจิมนี่มีมีหลายแบบไหมครับอาจารย์ผมเคยเห็นทั้งเจิมแบบมีเขียนยันมีทั้งเจิมแตะพวงมาลัยเบรก
อาตมาไม่ได้เจิมรถเจิมรถอย่างเดียวนะ
ครับ
เครื่องบินเจิมมาแล้ว
เครื่องบินโอ้ไม่ได้เจิมแค่รถยนต์เจิมเครื่องบินด้วย
เครื่องบินด้วย
โอ้โห
ที่วัดสายไหมยังขึ้นชื่อเรื่องการเจิมรถใครต่อใครที่ออกรถใหม่ป้ายแดงต่างเรียงหน้าต่อคิวกันมาที่นี่หวังเพื่อที่จะให้พระอาจารย์อ๊อดได้ลงอักขระสิริมงคลให้กับรถเพราะการเสริมสิริมงคลให้กับรถใหม่ยังคงอยู่ในความเชื่อของคนไทยมาโดยตลอดเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนใจให้ผู้ขับขี่มีสติและแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดการเดินทาง
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าท่านเจิมรถมานานมากๆแล้วพระองค์แรกเลยที่เจิมเครื่องบินในประเทศไทยพอคนเห็นว่าเฮ้ยขนาดเครื่องบินยังเจิมอ่ะแล้วรถเราทำไมจะเจิมไม่ได้ก็แห่กันมาเต็มเลยทีนี้
ดูจากเพจของวัดนะคะเหมือนว่าเราออกรถมาใหม่มันเป็นทรัพย์สินของเราเนาะเราก็อยากให้มีความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราอะจ้ะแล้วก็เชื่อเชื่อในหลวงพ่อค่ะ
พอดีมีคนแนะนำมามีเพื่อนแนะนำมาแล้วก็เราก็ search หาข้อมูลด้วยว่าจะเป็นวัดดังในส่วนของเรื่องของการเจิมรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเดินทางมาที่นี่ค่ะ
ใช่ค่ะนับถือพระอาจารย์ค่ะได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วคือตั้งใจออกรถมานี่คือตั้งใจมาที่นี่เลยตั้งใจที่จะมาเจิมกับพระอาจารย์อ๊อดเลยค่ะไอ้แคล้วคลาดค่ะปลอดภัยอะไรประมาณนี้
คุณจุ๋มคือหนึ่งในผู้ที่มีประสบการณ์ตรงยิ่งได้มาเจอปาฏิหาริย์กับตนเองหลังจากที่ได้ลองมาเจิมลายมือกับพระอาจารย์อ๊อดยิ่งทำให้ศรัทธาเพราะสิ่งที่มุ่งหวังต่างสมปรารถนา
ถ้าเรื่องเสริมลายมือต้นเรื่องก็มาจากการที่โยมเขาเชื่อว่าสักลายมือมาแล้วทำให้ชีวิตเขาแย่ลงเขาก็เลยมาหาหลวงพ่อมาให้หลวงพ่อช่วย
จำได้เลยว่าวันนั้นมาเนี่ยก็ถามมีอะไรลูกก็เลยบอกหลวงพ่อหนูไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมแต่หนูขอทำเพื่อความสบายใจหลวงพ่อช่วยดูมือให้หนูหน่อยหนูต้องทำอย่างไรหลวงพ่อก็บอกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวหลวงพ่อเสริมให้เสร็จแล้วท่านก็เอาน้ำมันนะคะมาทาแล้วก็แปะแผ่นทองแล้วท่านก็สวดให้แล้วท่านก็พูดกับจุ๋มประโยคนึงว่าจากวันนี้ไปหนูจะรวยหนูก็แค่แบบพ่อหนูหมดหนี้หนูก็ดีใจแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดอยู่เสมอคือถ้าเรามาให้พ่อแก้ให้และเราไม่ขยันทำงานอะพี่มันก็ไม่เปลี่ยนถูกปะแต่หนูคือให้พ่อแก้ให้แล้วหนูก็ขยันด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันได้อะไรมาง่ายๆ
นอกจากตะกรุดลูกปืนและการเจิมรถเจิมมือเสริมสิริมงคลแล้วที่วัดสายไหมยังมีอีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับกุมารเทพและกุมารผีนั่นก็คือไอ้มะขามและตาหมี
อาจารย์ครับผมได้ยินคนพูดถึงตาหมีตาหมีคือใครครับอาจารย์
ตาหมีคือกุมารทองขั้นเทพลูกเทพ
อยู่ไหนฮะ อ๋อนี่ไงตาหมี
อ๋อ
ในกระจกตู้กระจกอะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไม่ใช่ตุ๊กตาไม่ใช่หุ่นเป็นคนจริงๆเป็นเด็กจริงๆ
อ๋อ ครับ
ที่มีญาติโยมนำมาถวายไว้ได้มาก็คือตกทอดมาถึงรุ่นพ่อเขาสืบทอดมาถึงตัวเขาเองเนี่ยก็ร้อยกว่าปีเหตุที่ชื่อตาหมีก็เพราะว่าตอนที่นำมาถวายอาจารย์นั้นเขาจะมีสร้อยทองใส่คอมาด้วยมีแหวนมาด้วยอาตมาก็เลยเออจะมีทรัพย์นี่ก็เลยเรียกกันว่าตาหมีมีทรัพย์
ตาหมีเนี่ยมีคนมาขอแล้วสำเร็จบางคนก็ขอเรื่องขายที่สำเร็จก็จะนำปัจจัยเนี่ยมาถวายกับตาหมีหลวงพ่อเนี่ยจะนำปัจจัยส่วนนี้แจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียน
ส่วนใหญ่แล้วนะที่เขามาขอเลยก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องการขายที่ขายที่ดินเวลาไปคุยกับลูกค้าเนี่ยให้ลูกค้าเมตตาจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเข้าหาหลวงพ่อปุ๊บเนี่ยพอทำพิธีเสร็จปุ๊บเนี่ยหลวงพ่อนั่นก็จะไปให้ไปไปกราบตาหมีไปขอพรตาหมีเลยเรียกง่ายๆว่าถ้ามาหาหลวงพ่อก็จะได้เจอตาหมีด้วย
ประวัติความเป็นมาของไอ้มะขามนั้นเกิดจากนิมิตของพระอาจารย์อ๊อดที่เห็นเด็กมาวิ่งเล่นจนกลายเป็นที่มาให้สร้างวัตถุมงคลจากไม้มะขามและสร้างรูปปั้นไอ้มะขามให้คนได้มากราบไหว้และโชคดีไปตามๆกัน
ไอ้มะขามเนี่ยเกิดจากนิมิตหลวงพ่อครับมีเด็กมาเข้าฝันหลวงพ่อ สามถึงสี่ ครั้งว่าอยากจะมาช่วยวัดประจวบเหมาะกับที่ว่ามีลูกศิษย์เนี่ยเอาไม้มะขามมาถวายหลวงหลวงพ่อท่านพอดี ท่านก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะแกะเป็นอะไรดีให้กับลูกศิษย์ได้บูชากันก็เลยแกะเป็นรูปไอ้มะขามขึ้นมา
ไอ้มะขามนะครับให้โชคลาภกับสัปเหร่อยังไงบ้างครับที่ล่าสุดนี้
คำว่าชีวิตสัปเหร่อมันก็อยากจะรวย
ครับ
เออ
เลขฝาโลง
อืม
ผมมันชอบเล่นแต่มันไม่มีเด็กไปเข้าฝันว่าเลขนี้ไม่ออกพ่อ เลขนี้ถึงจะออก
เข้าฝันเลยเหรอครับ
ใช่หลังจากที่เราทำพิธีเสร็จเขาก็เอาไปผูกคกไว้
อืม
เขาบอกเลขนี้ไม่ออกที่ฝาโลงแต่เลขอันนี้มันจะออกมันก็ไปซื้อตามนั้นนะ
เท่าไหร่ครับ
แต่มันไปตรงกับรางวัลที่หนึ่งสองใบ
อุ้ย
โอ้โหเท่าไหร่
สองใบ
สองใบ
โอ้
โอ้สิบสองล้าน
ก็กลายเป็นสัปเหร่อสิบสองล้านอยู่
ไปไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว ยังอยู่เป็นสัปเหร่ออยู่ทุกวันนี้
ยังยังเผาผีอยู่
โอ้
โอ้สุดยอดยังอยู่
โอ้โห
อ๋อยังอยู่ด้วยและเนี่ยแหละฮะคือสิ่งที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้จะทำบ่อยๆด้วย
เนี่ย อยู่จัดอยู่ในตะกรุดของเครื่องราง
อืม
คือตะกรุดปอกลูกปืน
อืม
ที่ทำให้คนรู้จักวัดสายไหมอยู่ทุกวันนี้ก็คือตะกรุดปอกลูกปืน
อืมอืม
ถ้าคนเห็นตะกรุดลูกปืนก็คือจะต้องรู้ว่าอ๋อพระอาจารย์อ๊อดก็จะมอบให้คุณมดดำเอาไว้
ฮะโอเคเดี๋ยวมันจะขออนุญาตแจกในรายการนี้แล้วกันนะฮะทั้งหมดเลยไม่เอาเก็บไว้ก็จะแจกให้ท่านผู้ชมเนี่ยนี่คืออะไรฮะท่าน
อันนี้ก็เป็นพระปิดตามหาลาภ
ฮะ
นะมีด้านเมตตามหานิยมผู้ที่มีไว้ครอบครองสักการะบูชาก็ จะประสบแต่โชคลาภแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องยึดมั่นอยู่ใน ศีลในธรรมจึงจะทำให้มีโชคมีลาภได้
ครับ
ก็มอบให้คุณกับมดดำไว้
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเอาง่ายๆเดี๋ยวเราจะแจกในรายการของเราเนี่ยแหละนะครับขออนุญาตแจกให้ท่านผู้ชมแล้วกัน
ถ้าไอ้มะขามมีจริงขอให้แม่ขายของได้วันนี้แสนหนึ่ง
คนอยากจะขายที่ดินได้ก็จะเอาโฉนดมาวางอย่างนี้
ใช่ครับ
โฉนดที่ดินเยอะมาก
สนับสนุนโดยยาดมตราถ้วยทองชื่นชมความขยันในตัวคุณ